สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับในเรื่องของประเด็นข่าวสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครน มันมีภาพภาพหนึ่งครับที่มีการปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์อย่างมากมาย ก็จะแสดงให้เห็นว่า เครื่องบินขับไล่ในเจเนอเรชันที่ 4 ที่มาจากบริษัท Lockheed Martin นั่นก็คือเครื่องบินแบบ F-16 นะครับ มันได้มีการถูกถ่ายทำคู่กับนักบินชาวยูเครน สิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นนั้นก็คือว่าเครื่องบินลำนี้นะฮะมันได้มีการเปลี่ยนป้ายใหม่ บริเวณส่วนหางและก็ส่วนลำตัวให้กลายเป็นสัญลักษณ์สำหรับประเทศยูเครนและกองทัพอากาศยูเครน บางทีเขาอาจจะมองว่าเครื่องบินแบบ F-16 ลำนี้นะครับน่าจะถูกถ่ายภาพเอาไว้ใกล้กับพรมแดนของยุโรป หรือบางทีอาจจะไปถ่ายที่ฐานทัพอากาศเฟติสติในโรมาเนีย ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับก็มักจะเป็นศูนย์กลางในการฝึกซ้อมของนาโต้ในแง่ของบุคลากรภาคพื้นดิน และกำลังพลทางอากาศของยูเครน เครื่องบินแบบ F-16 ลำนี้นะครับแต่เดิมนั้นเนี่ยเขาได้มีการถูกเพ่งเล็งว่ามันเคยเป็นของกองทัพอากาศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็มีการถูกส่งเข้ามาประจำการที่ฐานทัพอากาศเฟเตสติในโรมาเนีย เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้ฝึกซ้อม แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ เขาก็บอกว่าสีบนลำตัวของเครื่องบินนั้นไม่สอดคล้องกับสีเครื่องบินรบที่มาจากกองทัพอากาศเนเธอร์แลนด์ มันก็เลยต้องมีการเข้าไปคาดเดาอีกครับ น่าจะเป็นของเดนมาร์กหรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศของยูเครนนะครับ เขาได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าภาพดังกล่าวดูเหมือนว่ามันจะมีการแก้ไขเรื่องของป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีการเข้ามาใช้เฉดสีของยูเครนทับซ้อนกับของเดิมนะครับที่เป็นเครื่องหมายสีแดงและสีขาว นั่นก็คือที่มาจากเดนมาร์ก แม้ว่าในปัจจุบันนี้ครับยูเครนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรับมอบเครื่องบินแบบ F-16 แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ กระแสข่าวที่มันกำลังโหมกระพือขึ้นมาอย่างหนักมากครับในช่วงเวลานี้ ก็บอกว่าอีกไม่นานนะครับยูเครนเนี่ยพวกเขาเตรียมความพร้อมอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับโรงงาน โครงการนำร่อง หรือว่าพื้นที่การส่งมอบเครื่องบินเหล่านี้นะครับมันจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะที่มาจากเดนมาร์กแล้วก็เนเธอร์แลนด์ ในขณะที่นักบินชาวยูเครนก็ยังคงดำเนินการที่จะไปฝึกซ้อมกันอยู่ครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยอาจจะเป็นประเทศแรกก็ได้ครับที่จะทำการส่งมอบเครื่องบินแบบ F-16 ให้แก่ยูเครน แล้วเรื่องนี้นะครับมันก็มีการถูกเปิดเผยที่มาจากโฆษกกระทรวงกลาโหมเนเธอร์แลนด์นะครับก็ได้มีการออกมาเป็นนัยยะสำคัญว่า การจัดหาเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมในอนาคตให้แก่ยูเครน เขาพูดเอาไว้ครับตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่เขายืนยันได้ก็คือว่ารัฐบาลเนเธอร์แลนด์นั้นจะอำนวยความสะดวกอย่างรวดเร็วในแง่ของการเตรียมเครื่องบินชุดแรกครับ 18 ลำให้แก่ ยูเครน เมื่อมีการย้ายไปยังเดนมาร์ก ซึ่งในช่วงแรกของสัญญาก็มีการพบว่าเครื่องบินประมาณ 6 ลำแรกนะครับ จะต้องถูกส่งให้จบสิ้นภายในปี 2566 แล้วก็มีรายงานว่ามันจะต้องมีกระบวนการเร่งรัดนะครับที่เกิดขึ้นภายในครึ่งปี ในขาสุดท้ายนะครับ พวกเขาเนี่ยก็คือการส่งเครื่องบินมากกว่า 19 ลำ ในขณะที่รัฐบาลเบลเยียมก็บอกว่า พวกเขาก็เคยให้คำมั่นสัญญาว่าก็พร้อมเหมือนกันครับที่จะมาสนับสนุนเครื่องบินให้แก่ยูเครนหลายลำ แต่ก็มีกรอบกำหนดนะครับหลังจากที่เดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะฮะมีการส่งมอบเครื่องบินแบบนี้ให้แก่ยูเครนแล้ว แต่ว่าประเทศเบลเยียมเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับภายในปี 2568 นะครับก็คือปีหน้า มันก็เลยทำให้สื่อยูเครนหลายฉบับนะครับก็ได้มีการรายงานข่าวโหมกระพือกันมาว่า กองทัพอากาศยูเครนนั้นน่าจะมีเครื่องบินแบบ F-16 ส่วนหนึ่งประจำการได้เร็วที่สุดนะครับ น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิหรือว่าในช่วงต้นฤดูร้อนนะครับ ถึงแม้ว่าณขณะนี้ครับก็ยังไม่มีสิ่งใดที่จะยืนยันได้ว่า ยูเครนนั้นกำลังจะได้รับมอบเครื่องบิน F-16 อย่างเป็นทางการ แต่ว่าสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือว่าณขณะนี้ครับ กองทัพอากาศยูเครนเนี่ยก็กำลังเตรียมมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวด เพื่อที่จะทำการฝึกนักบิน และสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามของยูเครนนะครับก็คือรัสเซีย รัสเซียก็กำลังที่จะมีแผนการนะครับเพิ่มอัตราการผลิต พวกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานมากขึ้นครับเป็น 2 เท่าตัว โดยเฉพาะขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบสเตล่า และก็ลูกขีปนาวุธแบบวิก1นะครับ มันก็เกิดขึ้นท่ามกลางที่ยูเครนนั้นกำลังจะได้รับมอบเครื่องบินแบบ F-16 จากนาโต้ครับ แล้วเรื่องนี้นะครับมันก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเขาได้มีการแจ้งความประสงค์นะครับไปยังผู้ผลิต ขีปนาวุธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการมาเน้นย้ำบทบาทสำคัญของขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน มันมีส่วนสำคัญที่จะมาปกป้องทรัพย์สินทางด้านเศรษฐกิจ และก็โครงสร้างพื้นฐานสำคัญหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือภาคน้ำมันก๊าซธรรมชาติ แล้วก็โรงกลั่น สิ่งเหล่านี้มันก็ควรที่จะได้รับการปกป้องและความช่วยเหลือที่มาจากระบบขีปนาวุธเหล่านี้ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบสเตลล่านั้นมันก็สามารถที่จะไปล็อกเป้าหมายได้อย่างหลากหลาย ตั้งแต่โดรนนะครับ ขีปนาวุธล่อน เครื่องบินขับไล่ เฮลิคอปเตอร์ มันสามารถทำงานได้ครับในสภาวะที่มีพวกระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาก่อกวน ระบบป้องกันภัยอากาศแบบสเตลล่านั้น มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ถูกใช้งานโดยกองกำลังภาคพื้นดิน เพื่อใช้สำหรับการโจมตีทางอากาศ หรือว่าภารกิจในการลาดตระเวนในระดับความสูงต่างๆ ในปัจจุบันนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยอากาศที่ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายกันทั่วโลกครับ รัสเซียเองนั้นก็เคยมีการผลิตขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ ก็จะเป็นรุ่น 9M333 รุ่นนี้ก็จะถูกนำมาใช้ในระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Strela M ซึ่งก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะที่ถูกนำมาใช้ในสงครามยูเครน แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ สเตลล่าเนี่ยมันจะมีระบบการนำวิถีด้วยความร้อนซะมากกว่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะนำไปยิงพวกเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับ ที่มันมีการปล่อยไอความร้อนเนี่ยออกมา แต่ว่าในขณะที่พวกโดรนขนาดเล็กเนี่ยนะครับ มันจะมีการปล่อยคลื่นความร้อนออกมาเนี่ยเล็กน้อย ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายสำหรับขีปนาวุธในพิสัยใกล้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รัสเซียต้องการจะสื่อก็คือว่าสเตลล่าเนี่ยนะครับ มันเหมาะสำหรับการไปเล่นงานเครื่องบินขับไล่ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นครับเครื่องบินแบบ F-16 ของยูเครนเนี่ยนะครับ อาจจะกลายเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับระบบขีปนาวุธสเตลล่าที่มาจากรัสเซียนั่นเองครับท่านผู้ชม มันก็เลยทำให้ในช่วงเวลานี้ครับ รัสเซียเนี่ยก็จะต้องเร่งอัตราการผลิตขีปนาวุธวิกอย่างมีนัยสำคัญ